ครับผม
เริ่มแล้ว
ก็วันนี้เราจะมา training ระบบ BAS นะครับพี่ก็คือการใช้ตัวกราฟิก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อุปกรณ์ ภายในตู้นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยตัว FX80
เป็นตัว main controller
เป็นตัว Main Controller นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ตู้ DDC ก็จะเป็นตัว PCA ตัว Controller หลักที่ เอาไว้ใช้ตัวอ่านพวก อ่านค่า point
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นลักษณะ ในการเข้าใช้งานของตัวกราฟิกนะครับ ก็สามารถคลิกที่ตัว กราฟิกจะเป็นตัวเบราว์เซอร์ทั้งหมด
มันเข้าผ่านเบราว์เซอร์โดยเข้าผ่าน
เข้าผ่านเบราว์เซอร์
IP ตัวนี้ใช่ไหม
ผ่าน IP ตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับ
เราเปิดจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ได้
อ่าฮะครับ
ทำได้ทั้งสองแบบ
ครับ กรอก username password
แล้วก็
admin password
เดี๋ยวตัวนี้จะเป็น IP 1150นะเป็น.150เดี๋ยวแก้นิดนึง
เดี๋ยวตัวนี้ผมแก้ตัว IP ให้ครับ
เป็น150
9192.168.1
.1 แล้วก็ .150
.1.150
แล้วก็150ใช่ไหม เพราะว่า100มันชน
ใช่ครับ
100อันนี้อาจจะไม่ได้แก้
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้แก้มา
ครับผม
เมื่อเรา กรอก user name แล้วก็ password เข้ามานะครับ ก็จะเจอกับตัวหน้า home page ตัวนี้
ครับ
หลักๆหน้านี้ก็จะประกอบไปด้วย ไอคอน System ก็คือจะมีระบบของตัว ไฟฟ้า ระบบ แอร์ แล้วก็ระบบ vent แล้วก็ระบบ san นะครับ แล้วก็จะมีตัวห้อง ISO
ห้อง negative อะพี่ใหญ่ ห้องบวกลบอะครับ
ห้องบวก
ห้องพักโลก
ห้อง negative ครับ
ห้อง negative ครับผม เรามา ที่ระบบแรกกันก่อนนะครับพี่ ก็จะเป็นตัว ระบบของไฟฟ้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวไดอะแกรม ของตัวไดอะแกรมไฟฟ้านะครับ
เป็น single line
เป็น
ที่เห็นนี่เป็นห้อง MDB เนาะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ไอ
ครับ
เป็น single line MDB EMDB
ครับ
แล้วก็ gen พวก ATS อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็คือจะโชว์ค่าตัว status on off แล้วก็ตัว trip alarm ของตัว feeder
ครับ
แล้วก็จะมี ตัว อ่านค่าพารามิเตอร์ของตัว MDB ด้วยครับ
ครับ
เมื่อคลิกที่ตัว MDB
เฮ้ยดู
ก็จะมี
ตรงนี้
pop up เด้งขึ้นมาโชว์ค่าพารามิเตอร์
ครับ
ต่างๆนะครับ
มิเตอร์แต่ละตัว
ค่าพารามิเตอร์ที่เราดึงมานะครับ ก็จะมีตัว โวลต์ แอมป์แล้วก็ตัว
กิโลวัตต์
กำลังกิโลวัตต์
ครับกิโลวัตต์แล้วก็ power factor
ครับ
เนาะครับไอนี่มันสั่ง อ๋อเออ
เราจะเป็นการอ่านค่าและ
มันสั่ง
เป็นการมอนิเตอร์
เก็บค่า
มอนิเตอร์โอเคแต่มันมีตัวที่สั่งได้อยู่เนาะใช่ไหม
ครับ
มีครับพี่ไอมี
บางตัวมีแค่ไม่กี่ตัว
เป็นพวกงานเสงาน AC ครับ
ครับ
ถ้าเป็น <coughs> นี้ไม่ต้องเราจะเก็บค่าให้อย่างเดียวถ้าเป็นดิจิตอลมิเตอร์
ที่ ที่เห็นใน MDB อะมันจะมีเบเกอร์ ไม่กี่ลูกมั้งที่สั่งผ่าน BS ได้เวลา on off อะใช่ไหม ที่เขาใส่ไอ้
อ๋อไอตัวนั้น
เบเกอร์พิเศษอะ
สักครู่นะครับ
ผมไอ ถ้าตัวนั้นใน BS มันจะไม่มีนะพี่ไอมันเป็นEV
อ๋อ
charger
โอเคครับ
แต่ EV charger เราไม่ได้ใช้แล้วพี่
ห้องมัน เมื่องั้นห้อง MDB มีแต่ดูมอนิเตอร์อย่างเดียวเนาะ
มอนิเตอร์ครับ
สั่งงานอะไรไม่ได้โอเคครับ
ใช่ครับ เหมือนตัวได
แล้วก็
Air Circuit Breaker ที่พี่ไอถาม
โชว์ที่ตารางมาหน้านี้
ครับ
ที่ตารางก็จะเป็นสีแดงสี
โอเคครับ
น้ำเงินนะ
ขอไป อนุญาตต่อมานะครับ
อันนี้
ก็จะเป็นระบบของตัว ระบบปรับอากาศนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอกับตัวหน้าเลเซอร์
ครับ
โชว์ของไอคอนสถานะการทำงาน ของตัว AHU OU นะครับ ก็จะมีสถานะดังนี้ครับพี่ ก็จะเป็นโชว์สถานะ on off
ครับ
มันจะเป็นเขียวใหญ่
ครับ ก็จะมีโชว์ค่า room temp แล้วก็ค่าวาล์วนะครับ แล้วก็ สามารถสั่ง set temp แล้วก็ ชุดคำสั่งครับเป็นตัวชุด on off เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวชุดคำสั่งนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีก ไปหัวข้อถัดไปนะครับพี่
ครับ ต่อเลยครับ
อันนี้ก็ นี้ต่อมาก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นตัว
เราเตอร์ FCU
เลเซอร์ของตัว FCU นะครับ ก็จะโชว์ตัวไอคอนของ
AHU
FCU
ครับ
สถานะก็จะมี ตัว on off
ครับ
FCU ก็จะมีตัวโหมดแล้วก็ speed เพิ่มเข้ามาครับ
ครับ
ต่อมาเมื่อคลิก
สามชั้น
ตาม ชื่อชั้นนะครับพี่เราก็จะเข้าไปสู่หน้าตัว floor plan
อ่า
เพื่อระบุตำแหน่งของตัวนั้นนะครับพี่ ต่อมา
พอกดที่ชื่อจะเป็นขึ้นเป็น detail
เมื่อคลิกที่ชื่อของตัวอุปกรณ์นะครับ
แล้วก็จะขึ้นเหมือน
ก็จะมี รายละเอียด detail เพิ่มเข้ามา เป็นตัวย่อยๆ
อ๋อครับ
ก็จะมีถ้าหน้า detail ก็จะมีการเก็บตัว log temp มาให้เพิ่มขึ้นด้วยครับพี่
ครับผม
แล้วก็ เป็นการตั้ง schedule พี่
ครับ
นี่ก็จบเป็นส่วนของตัว FCU นะครับ ต่อมาจะเป็น riser ของ
ระบายอากาศ
ระบบ ระบายอากาศนะครับ
ครับ
เราต้องตั้งเวลา on off ทีละตัวเนาะ
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวลอง
ใช่ครับ
ของจริง
ใช่ใช่ ตั้งเทียตัวได้เลยครับ
เดี๋ยวเรื่องการตั้งเวลาเดี๋ยวจะอยู่ท้ายสไลด์ครับพี่
โอเคครับผม
ต่อมาจะเป็นระบบของตัว ระบบระบายอากาศเพื่อเข้ามาก็จะเจอตัวหน้า riser ของตัวชุดระบบระบายอากาศก็จะมี สถานะ on off แล้วก็จะมีตัว trip alarm แล้วก็โหมดครับ โหมดก็จะเป็นพวกauto หรือ manual อยู่ตอนนี้
โอเคครับ
ต่อมาจะเป็นระบบ
แซน
sanitary เมื่อเข้ามาก็จะไปเจอตัวหน้า riser ก็จะบอกสถานะ การทำงานของปั๊มก็จะมีตัว status on off แล้วก็ตัว normal กับ trip alarm ครับ
ครับ
อันนี้ตัวนี้เราจะดูค่าได้อย่างเดียวเราไม่ตัวนี้อย่างเดียว
แล้วก็
ตรงนี้ดูค่าได้อย่างเดียวเนาะ
ดูค่าได้อย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ส่วนตัวแท้งก็จะมีตัว high level กับ low level ครับ
โอเคครับ เราไปห้อง negative เลยเหรอ
ใช่มีห้อง
ใช่ครับ
negative เลยครับ
ครับ
ต่อมาก็จะเป็นห้อง ตัว negative ครับ ตัวนี้ก็จะดึงค่าของตัว OU กับตัวพัดลมมาโชว์ด้วยครับพี่ ก็สามารถสั่งงานที่หน้านี้ได้เลย ทีนี้ก็จะในหน้านี้ก็จะมีระบุตำแหน่งของห้องนะครับแล้วก็โชว์ค่า
ครับ
room temp ของห้อง negative
ตอนนี้เซนเซอร์ temp ที่มันขึ้นค่าแปลกๆอันนี้เดี๋ยวกำลังจะทำโหลดโปรแกรมให้ใหม่นะครับพี่
แล้วก็ hue
ครับมันไม่มีของ AHU เหรอหรือว่า OAU ก็คือ
ตัวนี้จะเป็นตัว OU
AHU
ตัวลม
จ่ายลงมา
มันมี OAU ตัวเดียวด้วย
ก็คือลมอัด 100%เลยใช่ไหมครับดูดจากข้างนอกออกมาไม่มี
ลมดู อัดกับออก
ใช่ครับ
เอาข้างในมาวนทำความเย็น
ไม่มีครับพี่
ไม่มีดูดเข้าดูดออก
ใหม่ไม่มีโอเคครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำความเย็นจบในที่ OAU เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับทำความเย็นที่ OAU แล้วก็มีพัดลมข้างบน
โอเคครับ
ซอสตัวดูดออก
เพิร์ดออกไปให้มันเป็นค่าลม
ครับ ครับไอ้พวกนี้มันมีบอกเปอร์เซ็นต์ damp motor damp อะไรปะมีไหมครับ
ไม่มี
damper ไม่มี
ไม่มีครับแต่จะเป็นบอกว่าเครื่องจักรทำงานกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีครับ
หมายถึงตัวไอ้พวกเนี้ยมันเป็น VD แทนใช่
จะมี speed ของ VSD มอเตอร์
VD ครับ
ไหมครับทั้ง Exhaust ทั้ง OU
ถูกครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็คือที่เราเขียนโปรแกรมไว้มันสัมพันธ์กันนะพี่
แต่อย่างที่ผมเห็นอะ Exhaust มันมีสองตัวเนาะ
ครับ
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 ตรงเนี้ยแล้วก็ในกราฟิกมันคือท่อเดียวก็เลยงงว่า
อ๋อ
หน้างานจริงอะมันแยกท่อหรือว่ามันคือท่อเดียว
มันคือท่อเดียว
ท่อเดียวกันสลับกันทำงานครับ
อ๋อสลับกันทำงานอ๋อโอเคครับ
ทำหนึ่ง
ฮัลโหลพี่
run หนึ่ง standby หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ถ้าตัวไหน run ก็จะมีรูปแรงลมพัดไปตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
เดี๋ยวผมโทรกลับไปนะผม training
ครับ
มีพวกมอเตอร์หมุน
โอเคครับ
เป็น
เป็นท่อเดียวกันนะพี่แต่แค่ทำตัว standby ตัว
ครับโอเคต่อเลยครับนี่คืออะไร
ต่อมาจะเป็นการตั้ง schedule ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อขอย้อนนิดนึงครับก็คือ
เดี๋ยวไอตัวนี้พี่ run เร็วก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปทำของจริงดีกว่า
โอเคเมื่อเราคลิกที่ตัวรูปนาฬิกาตรงไอคอนนะครับพี่
ครับ
มันก็จะมีหน้า pop up เด้งขึ้นมาก็คือหน้านี้
โอเค ครับ
เราสามารถคลิกซ้ายเนี่ยลากไอ้ตรงพื้นที่ว่างเปล่าเลยพี่
ครับ
คลิกซ้ายลากได้เลย แล้วก็จะมีตัวเขียวๆขึ้นมา เราสามารถกรอกเวลาเปิดปิดได้เลยครับพี่
อ๋อเพราะงั้น schedule คือ7วันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรายอาทิตย์
7วันเราจะตั้งไว้ยังไงก็ได้
week ใช่ครับ
โอเคครับ
จะทำงานเป็นรายอาทิตย์
อืมอืมครับพอเข้าใจ
แล้วก็เมื่อตั้งเสร็จก็กด save ทุกครั้งเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวอันนี้ผ่านไปไวเนาะเดี๋ยวก็ไปของจริงเลย
โอเคนี่ก็จะจบในส่วนของตัว schedule ครับพี่
ครับก็จริงๆ schedule มันก็เหมือนกันทั้ง
เหมือนกันทั้งหมดเลย
ทุกทุกระบบอะเนาะ
ทุกตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้คือจบแล้ว
แต่จะเป็น schedule แยกเป็นตัวตัว
โอเคครับ
อันนี้การเข้างานจริงเลย
อันนี้จะเป็นโปรแกรม